อ้อมแขนของอ้ายบ่มีไออุ่น
ครับ มื้อนี้ก็อาจารย์ตะนิดเพิ่นมาส่งลูกสาวแล้วก็มาถ่ายมิวสิกนำ ถ่ายแต่นักร้องก่อนมื้อนี้ ข้อยก็ของก็ฮู้นี่ล่ะว่ายามเขาถ่าย เขาถ่ายนักร้องก่อน ถ่ายอะไรก่อนก็ได้ดอกว่า หางเครื่องอีหยัง เสี่ยวอีหยังมาใส่แหน่ ประกอบแหน่ก็ถ่ายมา ตัดต่อใส่กันมา ออกมาเป็นเพลงงามๆ ให้พวกเฮาเบิ่งนี่ล่ะ นักร้องอาจารย์เป้ บึงกาฬ เดี๋ยวก็ลงในยูทูบนะครับเด้อ ถ้าเป็นเจ้าของ เป็นใน <laughs> อุดหนุน เป็นลูกค้าให้ เป็นแฟนเพลงให้นักร้องเป้บึงกาฬกับนักแต่งอาจารย์จืดเวียงจันทน์หรือตะนิดบ่าวแวงนี่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ไทบ้านเฮา นักเพลงผู้ยากไร้ตัวละว่า <laughs> อาจารย์เอกเป็นคนตากล้อง ผู้ตัดต่อ เมื่อกี้มันฮ้อนคักหลายนี่ล่ะ มื้อนี้มาถ่ายอยู่พี้แล้ว ริมโขงพี้แล้วมื้อนี้
ต้องถูกใช้
วิวน้ำโขงงามงามพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นภูฝั่งลาว ภูเขาเป็นซ้อนๆ กันอยู่ฝั่งนั้น บ่คือจั่งบ้านเฮาเด้ บ้านเฮามีแต่ภูหัวโล้น บ้านเพิ่นมีแต่ป่าไม้ป่าไร่ ที่สำคัญมาถ่ายบ้านตรงกันข้ามกับบ้านเมียอาจารย์ตานิดนี่แหละครับ เนี่ย บ้านเราอยู่มาเอาเมียอยู่บ้านนี่แหละ นี่เหลียวไปเห็นโบสถ์อยู่ มื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดข้าวประดับดินในโบสถ์ เสียงเคียงหึมๆ อยู่ เพิ่นมาเอาเมียอยู่บ้านนี่ล่ะ ชื่อบ้านนี่หยังเนาะ บ้านซอดหรือบ้านนี่หยังนี่ล่ะ เพิ่นเว้าอยู่ว่านั่น <laughs> อันนี้บ่แม่นแม่น้ำสองสายเด้ครับ มันมีเกาะอยู่กลางซื่อเด้ กลางแม่น้ำ มันไหลไปคนละทาง <laughs> แบ่งกันเลย ฝั่งนั้นลาว ฝั่งนี้ไทยเลย นั่น มีเกาะอยู่กลาง เหลียวเห็นอยู่เนี่ย
เสร็จเขา เสร็จเขาละน้อคนดี พวกคืนคืนนี้ ดอกที่สองแก้มอ่อนๆ เรือนกายนุ่ม หัวตูมกลีบขาวจอนทอง แต่สิ่งสองตอน ต้องถูกใช้ช้อนวุ่นวาย อ้อมแขนของสา วุ่นวายได้ จึงได้ดอกหนึ่ง เคล้าคลึงไปทั่วเรือนกาย เจ้าต้องปี
มันอิหยังเนาะ ต้นไม้เขาเจ้าปลูกไว้ มันสิลอยไปนำแม่น้ำเด้ โอ้ น้ำมายามโขงขึ้นหลายครับยามนี้ เป็นตาย้านให้ ไหลอยู่เลิดเลิดอยู่ กว้างก็กว้าง